ดีค่ะ การเองนะคะ วันนี้กันก็จะ พาไป Shopping ประตูน้ำนะคะ ก็จะพาไปดูว่าประตูน้ำปี 2566 มีอะไรอัปเดตบ้าง อันนี้กันก็ตั้งใจจะไปซื้อพวกเสื้อนะคะ แล้วก็ชุดขึ้นบ้านใหม่ บ้านใกล้เสร็จแล้วค่ะ ก็กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ถึงประตูน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็กันเข้ามาทางเดิมเลย ก็จะเข้ามาทางที่มี ทางนี้เป็นตึกใบหยกนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางนี้กัน เดี๋ยวรอบนี้กันจะพยายามถ่ายแบบช้าๆ แล้วก็ ไม่ให้เวียนหัวค่ะ เดี๋ยวจะพยายามนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้กันมาเดินวันเสาร์นะคะ คิดว่าคนน่าจะเยอะอีกเหมือนเดิม แน่เลย อันนี้ก็น่ารัก เสื้อยืดผู้ชายด้วยเนาะ อันนี้น่ารักอ่ะ พวกกางเกง ชุดเด็ก มีเข้าไปในซอยนั้นด้วย แต่กันไม่เดินนะคะ เดี๋ยวกันขอเดินเข้าไปในซอยนี้ดีกว่า เข้าไปในซอยนี้ก่อน อุ้ยเจอร้านกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวขอไปดู กระเป๋าร้านนี้เหมือนจะ สวย อยากได้กระเป๋าสาน ร้านกระเป๋าอันนี้สวยนะ เป็นพวกกระเป๋าสาน แต่ซื้อมาแล้ว1ใบ เดี๋ยวท้ายคลิปจะเปิดให้ดูนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง ไปดูซอยถัดไปดีกว่าค่ะ ซอยนี้ก็จะขายพวกแบบเครื่องประดับนะคะ ประดับต่างๆ อุ้ยมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าเหมือนกันเนาะ อยากดูเครื่องประดับ เครื่องประดับเยอะเลย ที่คาดผม เฮ้ย ข้างบนก็เป็นกระเป๋าอ่ะ อยากดูที่คาดผม แว่นตา ใดๆอุ้ยที่คาดผมเยอะมากนึกว่าสำเพ็ง ชิ้นละ20เดี๋ยวกันขอเลือกก่อนนะคะ ยางรัดผม แพ็คละ120เอาแพ็คหนึ่ง เราเจอกางเกงช้างแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูกางเกงช้างก่อน ขอเข้าไปดูในซอยนี้ก่อนนะ อุ้ยชุดน่ารักจัง อุ้ยซอยนี้เสื้อน่ารัก ต้องกางเกง อุ้ยมีเสื้อยืดด้วย มีเสื้อยืดนะคะ โอ้เยอะมาก นี่ก็เป็นเสื้อแบบตัวสั้นๆ ส่วนใหญ่ก็เขาจะขายราคาส่งกันนะคะ แบบว่าอย่างเช่น 85 บาทก็ ราคาส่งต้องซื้อ 3 ชิ้นขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่สีขาว อุ้ยชุดดูคุณหนูจังเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้เราเข้ามาในซอยซอยหนึ่งนะ โอ้ย ชุดน่ารักจัง ตัวนี้น่ารักจัง อุ้ยผ้าเลื่อมๆ เป็นผ้าเลื่อมๆน่ารัก
จ้าถามได้จ้า
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
290ราคาส่งครับ
สามตัว
อะไรครับ
ถ้าตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวครับ190
เสื้อตัวเล็กตัวน้อย ก็ของกินเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวค่อยออกมากิน ขอ Shopping ก่อน นี่ปลาหมึกก็น่าทาน ไก่ทอด อุ้ยมียำด้วย มียำด้วย โอ้ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยออกมาซื้อปลาหมึก อยากกินปลาหมึก นี่ร้านเสื้อกล้าม อุ้ยเกาะอก ส่งตัว50เดี๋ยวกลับมาดูร้านนี้ เสื้อตัว น้อยๆอยู่ไหนนะ เสื้อนี้ก็สวย ซื้อไปให้คุณแม่ดีไหมนะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ แม่จะใส่ไหมนะ เดี๋ยวกลับมาดู อุ้ยร้านนี้ที่เราตามหา ขอเข้าไปดูก่อนนะ เป็นเสื้อตัวแบบ ตัวน้อยๆ ตัวนิดๆ อันนี้เหมือนของเราเลย อันนี้ส่งตัวละ80นะคะ ต้องซื้อ3ตัวขึ้นไป อุ๊บอุ๊บ กันเอา3สีนี้ อันนี้ก็ จะออกจากฝั่งประตูน้ำแล้วนะคะ กันก็จะไปเดินแพลตินัมต่ออีกสักนิดนึง คนเยอะมากถ่ายไม่ค่อยได้เลย อันนี้เราก็เดินมาจากฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งประตูน้ำก็ เดินเดินเดินขึ้นมาจะไปเดินฝั่งแพลตินัมแล้วนะคะ ฝั่งนี้ เขาเรียกว่าฝั่งแพลตินัม อุ๊ย อันนี้ด้านหน้าของแพลตินัมนะคะ ก็จะมีของขายเยอะมากไปสุดซอย โอ้ นี่ถึงหน้าตึกเลย แต่ว่าเราจะเดินแค่ข้างในตึกนะคะ โอ้ sorry เข้ามาแล้วค่ะ เย็น มันเหนื่อย กระเป๋าอีกแล้ว เราชอบกระเป๋าแบบนี้นะช่วงนี้ กระเป๋าสาน อ๋อ ว้าว ร้านนี้น่ารักจัง โซนแพลทินั่มมันก็จะเย็นกว่านะคะ เพราะมันอยู่ในห้าง แต่เสื้อผ้านี่ราคาก็ จะแพงกว่าด้านนอกนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง อันนี้ก็สวย ราคาไม่แรงเลยนะ 200 150 อุ้ยกางเกงที่เหมือนเขาฮิตใน TikTok หรือเปล่าเนี่ย กางเกง แต่ว่าร้านประจำของกันจะอยู่ชั้น หนึ่งนะคะ ขอลงไปก่อน ของที่เราได้ เดี๋ยวแกะให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ ว่าเราได้อะไรบ้างวันนี้ มาเจอเสื้อลูกไม้ค่ะ เซลล์ 350 ซื้อให้แม่ อ๋อมีตัวใหม่ เอาตัวใหม่ เฮ้ย ร้านนี้ก็น่ารัก 200 200 อุ้ยราคาโอเคเลยนะ เพราะกันเดินไปหาร้านประจำของกันก่อน น่าจะลงไปอีกชั้นหนึ่งแน่เลย แพลทินั่มอาจจะไม่ได้เดินดูให้ทุกซอยนะคะ เพราะว่าซอยมันค่อนข้าง เยอะ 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 ได้มาอีกหนึ่งถุงแล้ว แล้วค่ะ ร้านประจำของกัน อุ้ย เราอยากได้ตัวเนี้ย แต่เป็นสีครีม อุ้ยนู่นไง เฮ้ย อยากได้ตัวนี้ เดี๋ยวขอไปถามราคาก่อนนะคะ ร้านมัลติแบรนด์นะ เฮ้ย ก็ เฮ้ย อยากได้ตัวนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปเลือกก่อนนะคะ เฮ้ย สีนี้น่ารัก แต่ไม่มีไซส์อ่ะ มีแต่ไซส์ S สีกลม สีกลม อันนี้มีครบไซส์ โอ้ยแต่ชอบสีแดงอ่ะ ชุดนี้น่ารัก ใส่ไปขึ้นบ้านใหม่ บ้านใหม่ตัวเอง ตัวนี้ตัวหนึ่ง ให้เรามาลองชุดนะ ใส่ได้พอดีเลย ซื้อของครบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว เดี๋ยวไปเปิดให้ดูที่บ้านนะคะว่าได้อะไรบ้าง ค่ะ อันนี้กันก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เราก็จะมา unbox ให้ดูนะคะว่าเราซื้ออะไรมาจากประตูน้ำกันบ้าง นี่นะคะ อันแรกที่กันได้ นี่ค่ะ ยางรัดผม อันนี้แพ็คนี้มีประมาณ 100 เส้นนะคะ ก็ประมาณ 120 บาทค่ะ แล้วก็ที่สองที่เราได้คือกระเป๋าค่ะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้ชิ้นเดียวก็ได้ราคาส่งเลยนะ อันนี้ก็ 200 บาทค่ะ สะพายให้ดู อุ้ย น่ารักอะ นี่ 200 บาทค่ะ แล้วก็ได้อะไรกันอีก ได้เสื้อ เป็นเสื้อแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ อันนี้ ซื้อในราคาส่งนะคะ ต้องซื้อ 3 ตัวขึ้นไปกันก็ได้ราคาส่งตัวละ 80 ถ้าตัวเดียวก็ประมาณ 150 บาทนะคะ นี่กันก็ได้มา 3 ตัวเลย นี่สีแรก นี่ตัวที่ 2 สีขาว สวยนะ แล้วก็สีออกม่วงๆ ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ 3 ตัวนี้ก็ทั้งหมด 240 บาทค่ะ 3 ตัว โอเค แล้วก็ เมื่อกี้ได้มาจากประตูน้ำ อ๋อ ยังไม่หมด ประตูน้ำเราได้เกาะอกมาด้วยนะ เกาะอกอะ ไม่ต้องซื้อราคาส่งก็ได้ ก็ตัวเดียวก็ได้ราคาส่ง 50 บาทนะ อุ้ยผ้าดีเลย สีครีมกับสีดำนะคะ 2 ตัวก็ 100 บาทค่ะ เกาะอก แล้วก็เราก็มาเดินฝั่งแพลทินั่มบ้าง อันเนี้ยการผ่านร้าน อุ้ยเนี่ยเสื้อลูกไม้ เห็นเขาลดราคานะคะเซลล์แต่ว่ามันจะมีไซส์ เซลล์ที่ เอ้ยไซส์ที่เขาเซลล์อันนี้ 5XL ก็เลยโทรถามแม่ค่ะ แม่ใส่ได้พอดี อันนี้เขาเซลล์จาก 890 เหลือ 350 สวยมากเป็นผ้าลูกไม้ ให้ดูใกล้ๆ กระดุมก็มีแบบความเป็นรูปกุหลาบ นี่ก็จะส่งไปให้คุณแม่ค่ะ แล้วก็ได้เสื้อของตัวเองด้วย อันนี้ ร้าน อันนี้ร้านมันติแบรนด์นะคะ อยู่แพลทินั่มชั้น น่าจะชั้น G ถ้าการจำไม่ผิดแต่ล็อกไหนนี่จำไม่ได้แล้ว พอดีว่าการเป็นสมาชิกของร้านนะคะ ก็เลยจะได้ราคาสมาชิก อันนี้ ดู น่าจะเห็นกันแหละ มันถ่ายให้ดูแหละ อันนี้ได้มาในราคา 690 บาท อันนี้ราคาสมาชิกแล้วนะคะ แต่ผ้ามันค่อนข้างดีเลยนะ มีซับนงซับในให้ด้วย โอเค แล้วก็ ตัวสุดท้ายที่ได้ก็คือซื้อเสื้อให้แม่แล้วก็ต้องซื้อให้พ่อนะคะ เดี๋ยวพ่อน้อยใจ แต่ของพ่อไม่ลดราคานะ นี่ของพ่อ ว้าว 750 บาท เพราะว่าซื้อตัวเดียวนะคะ แต่ถ้าซื้อราคาส่งนี้ไม่ได้ถามเขา ราคาส่งมันต้องซื้อ 3 ตัวขึ้นไป อันนี้เราอยากได้แค่ตัวเดียว 750 ก็ต่อไหมคะได้ 700 เหลือ 700 ก็ยังแพงอยู่ดี โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Shopping ประตูน้ำปี 2566 ของกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปละค่ะ